สามบทโยมส่งให้ดูแล้วนะทีนี้ถ้าส่งให้ดูแล้วก็ก็แปลว่า
อิทธิพลและบทบาท
อ่าอิทธิพลใช่ใช่ อิทธิพลมันคืออะไรบทบาทมันคืออะไรแล้วท่านก็ไปไปดูในหนังสือของโยมนะที่เขียน
ตอนแรก ว่าจะทำวัดไอ้นี่นะวัดละมอก
เขียนเรื่องว่าด้วยของอิทธิพลกับบทบาทเนี่ยเป็นยังไง
วัดบ้านสว่างที่ว่า น้ำมันไหลผ่านหน้าวัดนะน้ำวัดบ้านสว่างบ้านละมอกเนี่ยเป็นแปลกๆว่าจะทำเรื่องนี้แหละ
ส่ง วันนั้นส่ง ส่งให้แล้ว
อะไรคะ
ส่งให้โยมแล้วมาแก้ไขตรงไหนมาทำรายงาน
ท่านท่านส่งเข้ามา
ส่งเป็นใบ
ท่านส่งมาตอนไหนอ่ะ
ก่อนจะมาอีกนะนานแล้ว
ก่อนอีกก่อนอีก
ท่านก่อนจะ
โอ้ย
มาแล้ว
ส่งมาตอนไหนหาส่งมาใหม่โยมไม่เห็นมีอะไรใครส่งมาให้โยมเลย
ไม่เขาส่งเป็นผับแบบแผ่นแบบนี้เป็นเป็น
เป็นแผน
นี่เป็นงานเลยอ่ะ
เป็นนะนะถ่าย
ให้ส่งเป็นไฟล์
เป็นเล่ม
Word อย่ามาส่งเป็นแผ่นมาส่งเป็นกระดาษทำไม
มันไม่ได้ส่งเป็นไฟล์มันส่งเป็น งานนี่แล้วก็ส่งมา
อืม
บอกว่าถ้าส่งเป็นกระดาษโยมไม่อ่านเพราะว่ามันยังไม่ถูก
อืม
ส่งเป็นไฟล์ Word มาแล้วเราจะได้ช่วยกันในไฟล์ แล้วเวลาโยมส่งไปคืนบอกว่าอาจารย์คะงานนี้ของใครโหลดเอานะคะแล้วเวลาท่านเข้ามาแก้ให้แก้ในไฟล์นั้นนะอย่าไปหาเอาไฟล์อื่นมาทำนะเพราะถ้าสมมติว่าท่านส่งไฟล์นั้นมาให้โยมแล้วโยมเข้าไปดูแล้วโยมปรับแก้แล้วโน่นนี่นั่นแล้วโยมส่งไปให้คืนแล้วท่านต้องโหลดเข้าไปก่อนนะแล้วท่านลบไฟล์อื่นหมดให้หมดเลยแล้วให้อยู่แต่ไฟล์ที่โยมส่งให้น่ะ ไฟล์ตอนนั้นแล้วท่านก็หาอะไรมาเติมเติมเติมตามที่โยมบอกตามที่โยมเรียกว่าโยมจะเอาอะไรในไฟล์นั้น
เติม
ส่งส่งไปให้แล้วทำไม
เติมเติม
ส่งส่งมาให้อีกนะ
ไม่ไม่เห็นใช่ไหมไม่เห็นใช่ไหม มันลบลบมาแล้วหรือเปล่า
ไหนส่ง
นี่นะส่งไปเนี่ย ส่วนตัวใช่ไหม
เนี่ย
มัน
อันนี้มันเป็นมันไม่ใช่ไฟล์ Word มันเป็นไฟล์มันมันเป็นไฟล์
ไม่โชว์ใช่ไหม
พี ดี เอฟ
อ๋อ
ให้ส่งเป็นไฟล์ Word
ไฟล์ Word
ไฟล์ Word ที่มันไม่ขึ้นเป็นสีแดงมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน ถ้าท่านส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ โยมไม่สามารถเข้าไปแก้ไขอะไรข้างในนั้นได้
อันนี้ดูก่อน
ท่านต้องส่งเป็นไฟล์ที่
ถ้าส่งไปไม่รู้ไฟล์ไหนแล้ว
ไฟล์ที่ท่านพิมพ์เขียนนะคะอาจารย์ที่มัน
ส่งไป
สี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 น้ำเงิน
เป็น
เออสีน้ำเงินที่วิ่งปุ๊บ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 นะ
สีน้ำเงิน อย่าอย่าอย่าไปก๊อปเป็น พี ดี เอฟ แล้วเอามาส่งโยมไม่ได้นะ ไม่ได้นะโยมไม่สามารถเข้าโยมเข้าอ่านได้เฉยๆแต่โยมเข้าไปแก้อะไรข้างในไม่ได้ให้ท่านไม่ได้นะ ไปช่วยดูข้างในให้ท่านไม่ได้ฉะนั้นต้องส่งเป็นไฟล์ Word
ไฟล์ Word ที่จะแก้ได้
ใช่ สีน้ำเงินแค่นั้น
อันนี้ สงสัยจะถูกมั้งผมก็ส่งไฟล์ Word หรือเปล่า
ใช่
น่าจะใช่
แต่ถ้ามันมันมันถ้าถ้าส่งเป็นไฟล์ Word มันจะเรียกว่า document
ทีแรกก็ส่งตัวนี้
document แต่ถ้าท่านส่งเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ มันจะขึ้นสีแดงว่า พี ดี เอฟ
ใช่
ทีแรกทีแรกก็ส่งไป
ฮะ เออใช่
อ่า
ปริ้นออกมาปริ้นออกมาแล้วมาส่งให้
ใช่เป็นออกมา
ปริ้นออกมาส่งอีกที
อ๋อวันนั้นใช่ไหมอันนี้ท่านต้องส่งเข้ามาใหม่ส่งเป็นตัวไฟล์ Word ให้โยม
เออก็ต้องมานี่
ส่งมาตัวตัวเป็นตัวใหญ่นะอาจารย์
มาหมดเลย ก็
เอาเอาตัวตัวลายลายกลุ่มนะ
ก็เออ เออ
ลายกลุ่มลายกลุ่มลายกลุ่มไปเลยหรือว่าท่านจะส่งมาในลายของท่าน
แล้วก็ กำหนดไปทาง อิทธิพลกับ
อาจารย์ส่งงานท่านท่านพิมพ์ก่อนนะ
กรมป่าไม้ก็ได้
อาจารย์ yasothara อาตมาส่งงานอย่างเงี้ยค่ะแล้วโยมก็จะว่าเอ๊ะใครส่งอะไรมาให้โยมโยมก็จะเปิดดูอย่างนี้เนาะ
กรมป่าไม้ มีปัญหา มีปัญหาอะไรก็ ไปเจอกันวัดโนนสวรรค์
สองทุ่มจะมีเวลา
เออสองทุ่มแหละทำวัด